ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ วันนี้นะคะพลอยมาถ่ายให้คันเดิมอีกหนึ่งคลิปนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เสียงมีการขัดข้องนะคะ มีเสียงเฉพาะต้นคลิปแต่กลางคลิปไม่มี วันนี้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ใหม่เลยนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับสายรถ ห้า ประตูนะคะ คันนี้ก็เป็น Mazda สอง High Connect เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ปี สองพันยี่สิบ อีกหนึ่งคันที่เข้ามานะคะนี่ค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้าลายเส้นโครเมียมนะคะ เอ็ม ปีกนกมาครบค่ะ ไฟหน้านะคะ คันนี้ก็จะได้ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ให้ทำให้รถตาหวานๆเลย ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตามตัดหมอกด้วยนะคะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดีดันลอปมาให้ด้วย กระจกด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ปลายกระจกนะคะ จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ มาให้ด้วยเป็นไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยค่ะ ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ภายในรถนะคะ เปิดมาปุ๊บ คือได้ความแบบสดชื่นนะคะ กลิ่นหอมออกมาเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ ทุกคนนะคะ ภายในยังสวยกริบๆอยู่เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราดูโดยรอบกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปที่นั่งคนขับกันนะคะ วนรอบกันตามธรรมเนียมก่อน ก็เป็นดีไซน์รถ ห้า ประตูนะคะ ด้านหลังมีสเกิร์ตปลายท่อคู่มาให้ด้วย มีกล้องหลัง หนึ่ง ตำแหน่ง เซ็นเซอร์อีก สี่ ตำแหน่งด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็น Mazda สอง Skyactiv Technology นะคะ ตรงรุ่นของเขาเลย มาเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้องสัมภาระนะคะ ให้ดูว่าภายในคือจะได้ความโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อุปกรณ์ เอส โอ เอส แม่แรงยางอะไหล่นะคะ ไว้ให้ครบเลย ด้านหลังนะคะ ให้ดูว่าพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ก็กว้างกำลังดี มีไฟเปิดส่องสว่างตรงนี้ให้ได้ เบาะสามารถพับราบลงไปได้นะคะ ปรับแยกเว้นไว้เพื่อที่นั่งผู้โดยสารอีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้ หรือจะปรับราบไปเลยทั้งคู่ก็ได้นะคะ จะได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างขึ้นด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำหรือเปล่านะคะ ให้ดูว่าน็อตเดิมๆแบบนี้ทุกจุดจากโรงงานเลยนะคะ ตะเข็บเดิมๆของเขา นี่ค่ะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ รับประกันค่ะว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ด้วยการคัดสรรอย่างดีนะคะ ตั้งใจอยากจะให้ตั้งแต่วิธีการแรกเลยนะคะ คือการคัดรถนะคะ ที่คุณภาพพรีเมียมที่สุดให้ลูกค้าค่ะ มาดูกันที่แผงประตูนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมี soft touch ตรงนี้นะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะได้แบบความแบบสลับ layer กันมาให้นะคะ กระจกนะคะ ปรับ auto ไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะพรมสลับผ้า ยืดหยุ่นกำลังดีนั่งนุ่มสบายนะคะ สภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาดูกันสำหรับที่นั่งคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งคนขับมีอะไรบ้าง เริ่มจากแผงประตูนะคะ ก็จะเป็นชุดเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ กระจกปรับออโต้ได้เลยนะคะ ล็อกออโต้นะคะ ปรับกระจก left and right ตรงนี้ได้ ที่พวงมาลัยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ set cruise control ได้ด้วยนะคะ ขับล็อกความเร็วได้เลยนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของ speaker นะคะ แล้วก็รับสายวางสายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ปรับ info ต่างๆได้ ตรงกลางนะคะจะได้จอ pop-up แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นจอ touch screen นะคะ เพื่อนๆสามารถกดปุ่มนะคะ ตรงนี้หมุนตรงนี้ได้นะคะ ก็จะได้จอนะคะที่แบบ touch screen นะคะ มีกล้องหลังมี navigator ให้ด้วย คันนี้โหมดการขับขี่แบบสปอร์ตก็มีนะคะ ขับขี่แบบเร้าใจสนุกกว่าเดิมนะคะ ด้านบนมีไฟส่องสว่างให้ คันนี้สวยมากๆนะคะ รถกลิ่นหอมนะคะ ภายในโปร่งโล่งสบายนะคะ สภาพแบบว่าคือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็น Mazda สอง High Connect นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี รถปี สองพันยี่สิบ ราคาพิเศษเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันนะคะ ยังไงพลอยก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำคำติชมต่างๆนะคะ ก็จะช่วยให้พลอยนะคะได้พัฒนาดียิ่งขึ้นนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ จองวันนี้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ รับทันที เก้าพัน บาทนะคะ จอง หนึ่งพัน รับทันที สองหมื่น บาทนะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับโปรโมชั่นกับ พี เอส Auto ค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ ได้กุญแจ Smart Keyless มาให้แล้วนะคะ ถึง สอง ดอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเหยียบเบรก กดปุ่ม Push Start กัน นี่เสียงเครื่องดีเซลนะ เสียงเพราะอะทุกคนนะคะ แล้วก็กดปุ่มออโต้เปิดแอร์ก่อนเลยนะคะ เปิดแอร์ได้เลยนะคะ นี่ตรงกลางนะคะ ก็สามารถเปิดฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดนะคะ ที่พวงมาลัยของเขานะทุกคนมี Paddle Shift ให้ด้วย มี Cruise Control นะคะ เบาพัดลมนิดนึง มี Cruise Control นะคะ ช่องแบบปรับได้นะคะ นี่นะคะ Cruise Control ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นที่รับสายวางสายตรงนี้ให้นะคะ ตรงกลางได้เป็นจอนะคะ ปรับใช้งานได้ง่าย มีเดียนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ได้ แอร์จะมีจอดิจิตอลตรงนี้มาให้ ปรับใช้งานง่ายๆเลยนะคะ อยากจะให้เย็นฉ่ำแบบไหน ขนาดไหนปรับได้เลย และที่พิเศษของเราคือเกียร์ของเขานะคะทุกคนให้ดูว่าน้องจะเป็นเกียร์แบบกดปุ่มอะทุกคนนะคะ นี่นะคะ Drive นะคะ ทุกอย่างคือ Return Reverse ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีเบรกมือนะคะ เบรกโฮอยู่ตรงนี้ Econ Mode กดปุ๊บนะคะ ก็จะเข้าสู่โหมด ประหยัดพลังงานรักสิ่งแวดล้อมนะคะ Econ Mode แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกียร์ R ปรับใช้งานได้ง่ายๆ อันนี้คือ P Park นะคะ เกียร์ P นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้ที่วางของที่วางแก้วนะคะ เกสใส่ของกระจุกกระจิกที่พักแขนมีกล่องด้านล่างมาให้ด้วย คันนี้นะคะมาพร้อมกับ book service นะคะ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะมาให้ เราตรวจเช็คสภาพรถรถโดนใจให้แล้วนะคะ สามารถสแกนเช็คได้เลยว่ารถนะคะ สภาพเป็นยังไงบ้าง สแกนได้เลยนะ นี่ค่ะ ด้านบนมีไฟ แอล อี ดี นะคะส่องสว่างคมชัดนะคะ จิ๋วแต่แจ๋ว มีกล่องใส่แว่นนะคะ อยู่ตรงนี้แล้ว ที่พักไม่ใช่ที่พักดี ม่านบังแดดนะคะ มีกระจกในตัวด้วยนะคะ ทุกคน และคันนี้ค่ะ ปรับราคาพิเศษให้แล้วนะ ซี อาร์ วี ดี ที ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถ เครื่องดีเซล หนึ่งจุดหก นะคะ ซี อาร์ วี ดี ที นะคะ ราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สิบแปด ไมล์แสนนิดๆกำลังดีนะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ คันนี้ก็ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ อยากได้ต้องรีบเลยนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ